สบายดีทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดวังคำ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมนะ วันนี้ได้มีโอกาสแวะมา ถ่ายบรรยากาศภายในวัด ดูความสวยงามของ ศิลปะ ของชนเผ่าผู้ไทยสมัย อดีต เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน ข้างในก็จะเป็น ที่เก็บ วัตถุ เครื่องใช้ข้าวของ ของชนเผ่าสมัยของคนผู้ไทยสมัยก่อนนะ จะวางเตรียมอยู่เป็นห้องโถงใหญ่ เป็นสัญลักษณ์ของชนเผ่าผู้ไทย ข้างในก็จะมี พระพุทธรูปตั้ง เดี๋ยวเดินชมไปเลย นี่คือเครื่องใช้จริง ที่เก็บรวบรวมไว้ สมัย ปู่ย่าตายาย ของคนผู้ไทย ทั้งเครื่อง ถ้วยชามเครื่องใช้เครื่องปั้นดินเผา เครื่องอะไร ก็จะเก็บเป็นพิพิธภัณฑ์ไว้ในตู้ ให้ผู้ที่มาเยี่ยมชม น่าจะขุดขึ้นมาเจอ มีเศษซากของใช้โบราณ นี่ข้างในก็จะเป็นประดับด้วย สวยงามลายศิลปะ สมัยไหน น่าจะ นานมากแล้ว น่าจะไม่ยุคล้านนาเลยหรือเปล่า นี่ก็จะเป็นไห เครื่องใช้ภาชนะสมัยก่อน ที่ชนเผ่าผู้ไทย ได้ใช้แล้วก็เป็นเศษแตกเก็บมาไว้ใน พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ชม และรู้ความเป็นมาดูศิลปะลวดลายของคนสมัยก่อนทำไว้นะ เครื่องปั้นดินเผานี่เทคโนโลยีสมัยนั้นก็น่าจะสุดยอดนะ เครื่องปั้นดินเผา มีเครื่องใช้อะไรเยอะแยะ มีชุด เครื่องแต่งกาย นี่ถูกประดับประดาโดย ลวดลาย อันวิจิตรศิลป์สวยงามนะบ่งบอกถึงศิลปะในยุคสมัยนั้นได้เป็นอย่างดี ข้างในก็จะเอ็นเป็นองค์พระพุทธพระพุทธรูป องค์ใหญ่ นี่คือ ศิลปะของชนเผ่า ห้องโถงอันสวยงามและเงียบสงัด มีเพียงแต่เสียงไก่ขัน นี่เห็นไหมวิทยุสมัยก่อนเลยนะ ก็เก็บมาไว้ชม เครื่องปั่นฝ้ายปั่นด้าย ถูกเก็บรวบรวมไว้ในนี้ เป็นของเครื่องใช้สมัย บรรพบุรุษเลยนะ เห็นไหมมีอีดาบ มีมีดมีอาวุธ สมัยก่อน ถูกตกแต่ง ด้วยความสวยงาม นี่ภาพอาจจะสะท้อนแสงหน่อย อยู่ในตู้กระจกและแสงส่อง นี่ ที่ปั่นไฟ เครื่องใช้สมัย ชนเผ่ายุคก่อนยุคบรรพบุรุษเลยนะ นี่ เก็บไว้เป็นชั้นอย่างสวยงาม ให้คนรุ่นหลังได้ดูเพราะมันไม่มีอีกแล้วในยุคนี้ นี่ นี่คือภายใน ของวัดวังคำ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ บ้านผมเองวันนี้ได้มีโอกาสมา ตั้งแต่สมัยผมเรียนยังไม่มีนะ วัดนี้เพิ่งได้มาสร้างทีหลัง บอกมีอาวุธสมัยก่อน มันจะอยู่ในตู้กระจกแต่มันจะภาพสะท้อนหน่อย ตะเกียงเจ้าพายุ ภาพสะท้อน ก็ชมประมาณนี้ อะไรบ้าง สมัยก่อน ลวดลายศิลปะฝาผนัง อยู่ในยุค ย้อนไปเลยน่าจะล้านนา เสร็จแล้วแล้วก็ได้ชม อัน นี้ก็เหมือนกัน นี่เห็นไหม มีกำไรเงินมีที่กิบปักผม ของคนสมัยนั้นนะยุคบรรพบุรุษ เขาเรียกอะไร มีมีดมีดาบ ก็ได้ชมกันไปแล้วนะ เดี๋ยวก็รอติดตามตอนต่อไป